สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ คลิปนี้นะครับเรามาดูสูตร 10 หน่วยบน 3 ตัวกันนะครับ เป็นสูตรใหม่ทั้ง 2 สูตรนะครับ เดินมาทั้งหมด 20 งวดนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณากันนะครับ ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ เราก็จะมีเลขเด่นของอาจารย์ขุนพิพร ให้ดูอีกนะครับ ว่าในงวดนี้ท่านได้ตัวเลขตัวไหนนะครับ จะชนของเราหรือไม่นะครับ เราจะยกตัวอย่างมาให้ดู 8 งวดนะครับ ก็ บางงวดมันก็ไม่ชนกันนะครับ บางงวดก็ชนครับแต่ยกตัวอย่างที่ชนกัน ล่าสุดนะครับ 8 งวดล่าสุดมาให้ดูนะครับ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก106นะครับ สูตรที่1เราได้569นะครับ สูตรที่2ได้569ผลรางวัลออก106ก็มา6นะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่1 903สูตรที่2 014นะครับ ขออภัยนะครับ ผิดแต่วันเลยนะครับ ชนกันที่เลข0นะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่1 892สูตรที่2 781นะครับ ชนกันที่เลข8ผลรางวัลออก789นะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่1 458สูตรที่2 569นะครับ ผลรางวัลออก805ประมาณ5นะครับสูตรที่1
นี่ดูช้าๆพอ นี่ช้า
งวดต่อมานะครับสูตรที่1 3 4 7สูตรที่2 9 0 3นะครับผลรางวัลออก093นะครับสูตรที่1เข้า3สูตรที่2เข้า3นะครับ9ก็มานะครับบางทีก็มา2ตัวนะครับเราเน้นที่ตัวชนก่อนนะครับ
เงินก็600
งวดต่อมานะครับ สูตรที่1 2 3 6สูตรที่2 6 7 0ผลรางวัลออก196นะครับ
มีร่าง เปิดเอาได้สิ
งวดต่อมานะครับสูตรที่1 1 2 5สูตรที่2 0 1 4นะครับ ผลรางวัลออก519นะครับ
ต้องซื้อนอนกินช้าหรือกินกลางวันหรอก
งวดล่าสุดครับงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ครับ781นะครับสูตรที่1 781สูตรที่2 125นะครับผลรางวัลออก411นะครับ
อันนี้ก็จะตั้ง
เราไปดูวิธีคิดพร้อมกันนะครับ ก็วิธีคิดง่ายมากนะครับไม่ซับซ้อนนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ วิธีคิดสูตรที่1นะครับใช้หลักพัน1ครั้งนะครับหลักหน่วยบน1ครั้งหลักหน่วยล่าง1ครั้งนะครับ หลัก10ท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวก5คงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่1บวกเพิ่ม1แต้มเป็นเด่นตัวที่2และบวก3แต้มเป็นเด่นตัวที่3นะครับ เราก็ได้7บวก1นะครับเป็น8 8บวก2เป็น0 0บวก0เป็น0นะครับ0บวก5คงที่ได้5นะครับ บวก1แต้มเป็น6นะครับ บวกอีก3แต้มเป็น9สูตรที่1เราก็ได้5 6 9นะครับ มาดูสูตรที่2กันต่อครับ สูตรที่2นะครับเราจะใช้ผลรางวัลในตำแหน่งหลักร้อยหน้าครั้งที่1นะครับ1ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2 1ครั้งนะครับ และหน่วยท้ายครั้งที่2 1ครั้ง ผลลัพธ์ที่ได้นะครับนำเฉพาะหลักหน่วยเอาเป็นเลขเด่นตัวที่1นะครับบวกเพิ่ม1แต้มเป็นเด่นตัวที่2และบวกเพิ่ม3แต้มเป็นเด่นตัวที่3 1บวก7เป็น8 8บวก4เป็น2นะครับ 2บวก1เป็น3 3บวก3เป็น6นะครับ เราก็ได้เลขเด่นสูตรที่2คือ2 3 6นะครับ ซึ่งทั้ง2สูตรนะครับชนกันที่เลข6นะครับ6จะมาหรือไม่นะครับ ก็ต้องมารอลุ้นพร้อมกันนะครับ ในงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์นะครับ ส่วนเลขเด่นของอาจารย์ขุนพิพรนะครับ งวดนี้ท่านได้เลขตัวเดิมนะครับนั่นก็คือ814นะครับ ซึ่งไม่ชนกับสูตรใดของเราเลยนะครับ ถ้าจะเน้นก็86นะครับ16แล้วก็46นะครับ ถ้าจะเน้นนะครับเพราะว่า6เราชนกันนะครับ
เออ หิวของหิวเลย
แต่ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยในที่นี้นะครับทุกสูตรก็เป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ อันนี้สูตรเลขเด่นอาจารย์ขุนพิพรนะครับ จะมาหรือไม่นะครับก็ต้องรอลุ้นนะครับ
กินไปเรื่อย
ก็เป็นตัวกันนะครับ ตัวที่เหลือนะครับ2 3 5 9นะครับ ก็จะเป็น82 83นะครับ85 89 12 13 15 19 42 43 45 49นะครับอันนี้คือตัวกัน เผื่อสูตรหนึ่งสูตรใดหลุดนะครับ
ตอนนี้
ก็จับกับ814นะครับเป็นสูตรระยะยาวของอาจารย์คุณพิพรครับเดี๋ยวจะลงภาพให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับสูตรของอาจารย์นะครับ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับสูตร เลขเด่น10หน่วยบนนะครับ3ตัวประจำงวดวันที่16กุมภาพันธ์นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ